ค่ะมื้อนี้ตามวิธีกับสีวันมาตั้งแต่เช้าจ้ะ มื้อนี้จะมีการ ทับควาย ของลูก มื้อนี้ผสมของลูกเบิ่มพันล้าน
แม่นครับแม่น
อ่าเนี่ยค่ะ หมอผสมกำลังเตรียมหลอดเตรียมหยังออกมา อ่าเดี๋ยวเรามาเบิ่ง อ่าโตสิผสมค่ะเป็น แม่นางจันวาดจ้ะที่อยู่ในขอกของที่วัดนี่ล่ะ ก็นี่จ้ะจันวาด วาดมื้อนี้เจ้าถือ ผูกคอเลยติเจ้า เป็นยังไง จัดให้แล้วเด้อมื้อนี้เด้อ แม่นางจันวาด เพิ่งเอามาได้บ่พอเดือนค่ะ มื้อนี้ ตอนแรกว่าสิเอาออกไป อ่า ซื้อมาแล้วก็ว่าสิปล่อย วันนี้พอมาอยู่น้ำได้อาทิตย์หนึ่ง ตอนนี้ อ่ามีอาการเป็นสัตว์ค่ะก็เลย อ่าสิเอามา ให้หมอเพิ่นมาผสมให้ ว่าสิใส่เบิ่มให้เพิ่นเลยค่ะมื้อนี้ อ่าหมอผสมเพิ่นกำลัง เตรียม โตเตรียมหยังอยู่
เป็นจั่งใดลูก เอาเบิ้มเด้อเอาเบิ้มตกลงกันได้ไป <laughs>
มันมันมันขึ้นบ่
ขึ้นอยู่ครับขึ้น
ตรวจเบิ่งแล้ว
ผมเบิ่งอันของมันมันบวมๆอยู่ไหมครับ
เต้
แม่น
อืมนั่นแหละเมื่อวานนี่โอ้ไหล หยาดหยาดเลยพนายยายว่า เขาเขาไปถ่ายเบิ่งไกลๆได้บ่
ได้ครับ
ได้เนาะ อ่าเป็นหลอดของ จัดพี่เบิ่มพันล้านให้เราเลย
แม่นครับของเบิ่ม
อยู่ข้างมากเลยเด้อรอบเดียวจบเลยเด้อ
ครับ
ค่ะตอนนี้หนุ่มหน่อยเรา กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ อดใจรอจักนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่บ่ทันได้เห็นวิธีการผสมเทียมเพิ่นผสมแบบใดค่ะมื้อนี้สิวันสิถ่ายให้เห็นจะๆเลยค่ะว่าจั่งใด เพราะว่า ก็บ่ค่อยมีประสบการณ์เรื่องนี้คือกันค่ะ
เพิ่นอันก็มี พ่อพันธุ์บ่
แม่นครับ
ชื่อว่าจังใดก่อน
อันนี้ครับ
เจ้าเทพ
บุตรครับ
เจ้าเทพบุตรค่ะ
แม่นครับบ้านหนองทับไทย
เออบ้านหนองทับไทย อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
แม่นครับ
ผู้ ที่ดูแล ให้เฮาเบิ่งค่ะเริ่มต้นนะ วิธีการผสมของเพิ่น นะ บ่ธรรมดาค่ะหมอผสมเฮาก็ได้ อันมาเบิ่งใหม่ๆเนี่ยว่ามันมือใหม่ว่าเออของแท้อยู่ <laughs> โอเคบ่พร้อมผสมบ่
พร้อมครับพร้อมครับ
เนี่ยขั้นตอนแรกเลยก็คือสิแม่นจกขี้มันออกก่อนล่ะประมาณนี้ ก็สิแม่นตัวลักษณะนี้เนาะ จกออกให้มันหมดๆก่อน จกไปเรื่อยๆนะบัดทีนี้ก็มี เออเอ๋ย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 
จันวาดจันวาดนิ่งๆลูกนิ่งๆนิ่งๆจันวาด วิธีผสมกัน จัดให้ตาเสาเลยมัน ยังลูก <laughs> เอาตัวอื่นปล่อยลงไปแล้วบ่
นะคะขั้นตอนก็สิสลับซับซ้อนจักหน่อยตอนนี้หมอกำลังเล็งอยู่ค่ะ กำลังเล็งมดลูกของเพิ่นอยู่
ใครยังบ่ดินปานใดเนาะ
แม่นครับ
จันวาดใจเย็นๆลูก เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
มันลูกควายสาวมันอยากสมยากจังหน่อย
บ่
แม่น
ปกติแล้วเวลาเราผสมนี่ประมาณจักรอบติดนะ
ก็ ส่วนมากควายมันบ่ค่อยสมยากนะครับมันรอบเดียวสองรอบก็ติด
อืม
บ่ฮอดสองรอบดอกคันตัวมันชั่วไหมครับ
บ่
แม่น
ถ้าเราจับสัตว์ชวนบ่
แม่น
นี่ค่ะวิธีผสม เบิ่งตอนแรกก็บ่กล้าเบิ่งนิดเดียว จันวาด มันมันมันเลือดมันออกแบบนี้ตลอดเลยมัน
แม่นครับควายมันเบ่งแรง
มันเบ่งมันบ่นี่
แม่นครับ
เอาละค่ะมื้อนี้ใส่ พี่เบิ้มพันล้าน ให้เพิ่นค่ะผู้ใดสนใจเด้อค่ะก็ติดต่อมาจ้าตัวนี้แม่นางจันวาดห้องบ่แพงดอกค่ะติดต่อมาได้เลยค่ะ โอเคแล้ว
แม่นครับแม่น
โอ้ ไปลูกไปเออจัดแล้วเรียบร้อยแล้ว
พอควายสาวมันสิเบ่งมันสิเลือดออกครับ
ตอนนั้นนั่น ยอนมันก็ออกคือกัน ออกซาซาอยู่จนเดี๋ยวเอาน้ำล้างออกจ้ะ
ออกออกเอื้อนครับ
เออนี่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 ออกบ่หลายดินี่
พอควายนี่มันมัน แม่น
เดี๋ยวก้อนออกหลายก็นี่
อันหมอเพิ่นจกออกเอื้อนบ่ครับ
ออกออกออก
ออกออกลางคนยังออกหลายครับ
เอ้ยออกยศติงติงเลย
จนจนเป็นไหลออกมาพุ่นละ
แมน เต้งนี่ออกคักออกแน่เลย
นี่ล่ะ
มาเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วจัดรอบเดียวเด้อลูกเด้อติดเลยเด้อ มา เรียบร้อยค่ะกับการผสมโอ้หมอเป็นเน็ตแน่นอนนี่เหลียว เรียบร้อย อัน บักลาต้น จกเบิ้งได้บ่อันว่ามันนั่นติดหรือบ่ติดอ่ะ
ตัวไหนครับ
อีกตัวหนึ่งที่ทับเก้าเจริญไว้อ่ะ
ตัวแม่ดอนบ่
บ่อีกตัวหนึ่งสีดำ
มันได้จักเดือนครับ
แต่สองเดือนกว่าแล้ว
ประมาณสามเดือนกว่าผมนี่ครับจังกี่พ่อ
สามเดือนกว่า
แม่นครับแม่นแม่นเห็นไหม
อืม เพราะว่ามันบ่มีอาการ
เพราะว่าให้มันให้มันให้มันใหญ่ก่อนไหมครับให้มันมันลูกมันฟ้องใหญ่ก่อน
คันมาขึ้นอีกจังมาจกเนาะคันบ่ขึ้น
อ๋อ
แม่นครับ
รอมันไปก่อน
เพราะว่าอยู่เดี๋ยวนี้มันก็สงสัยอยู่ไหม
บ่
แม่นครับกล้วยมันได้ประมาณสามเดือนกว่านี่จังจกนี่จังกี่ตรวจก่อนเลยนี่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม โอเคโอเค
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่จกเข้าไปมันก็ห้าสิบห้าสิบไหม
อืม นะคะ
มาบ่ต้องให้กินน้ำแม่นบ่
แม่นครับแม่นแม่นเอาน้ำพดหลังน้ำเนี่ย
เสร็จแล้ว เอาปกปกติอันเวลาเราผสมแล้วสิบ่ให้กินน้ำโดนปานใดนี่
ก็ ประมาณบางสามหอดสามโมงเช้านี่ก็พอหรอกครับ
อ๋อ
หอดบางสามโมงเช้า
อืม
เราเอาน้ำพดหลังมันเด้อครับเด้อ
เอามื้อนั้น มื้อนั้นเราคือให้กินอยู่หั่นมื้อนั้น
หลังบ้านเดี๋ยวแต่มาย่ามันกินมันกินละ
เออเอาน้ำหด เพิ่นบอกว่าหลังจากอัน
บ่ต้องกินน้ำ
ผสมแล้วให้หดน้ำ ล้างล้างล้างดากให้มันนำนะล้างล้างหมองดากมันนั่น เออล้างหมองดากมันนั่นหมองเลือดออก
อืมก็นั่นล่ะ ปิดได้ล่ะเด้อ
ติดเลยเด้อครั้งเดียวจบลูก แม่บ่มีเวลาดิลูกขี้คร้านเอิ้นดูจักบ่ เออ จันวาดค่ะนี่ตัวนี้
เสียแต่เงิน
สองปีกว่าแล้วค่ะถึงเวลาผสม ตอนแรกว่าสิเอามาแล้วก็ปล่อยออก <laughs> ไปพ่อแล้วก็มักพอดี เอาไปเอามา มาขึ้นใจ ก็เลยต้องได้ จัดพี่เบิ่มให้เลย
นั่นมาได้ค่ะนี่
เป็นหยังอะลูก
มาได้ค่ะนี่เรื่องนะ
หืม ไอ้ยา ไอ้ยาไอ้ยา
เออไปไปไป ต้องดูไว้ ไอ้ผูกหัน นะ ยังแรกมันกินยังมือยังคือ
มาแล้วค่ะ ยอดเพชรกับอัน
นมมันยังเยอะอักแอก
อีเมีย เห็นไหมคะ นี่ อากาศดีๆยามมื้อเช้า เอาให้ติดเลยนะลูกเด้อ แม่จันวาดสูง ร้อยสามสิบแปด ร้อยสามสิบแปดเซนติเมตรจ้ะ